ครับก็วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์การโดนโกงเงินนะครับผมก็ คือ อ่ะมาเข้าเรื่องกันเลย ก็คือผมเนี่ยได้สั่งโทรศัพท์นะครับจาก Facebook Marketplace นะครับผมก็ ทักไปหาพี่คนคนหนึ่งนะครับที่เขาขายแล้วก็ให้เขา test กล้อง ถ่ายคลิปตอน ถ่ายอะไรมาด้วยนะครับผมเพื่อว่าจะเป็นการ test กล้องนะครับผมแล้วก็ก่อนโอนเนี่ย ผมก็ขอให้พี่เขาส่งบัตรประชาชนมานะครับผมอันนี้คือโคตรดีเลย ดีมากที่ผมขอเขาถ้าสมมติไม่ขอนี่ผมว่า 6,500 นี่ผมเสียแล้วนะลืมบอกก็คือผมโดนโกงไป 6,500 นะครับผม ก็ หลังจากที่ผมโอนเงินไปเนี่ย หลังจากนั้นปุ๊บ เขาก็บล็อกหนีเลยครับ คือผมส่งข้อความไปมันขึ้นว่า couldn't connect anything ผมไม่รู้ว่ามันขึ้นอะไรนะครับผม แต่มันเป็นสีเหลืองๆ ก็คือส่งข้อความไม่ได้นะครับผม แล้วผมก็ลองใช้เฟซแฟนผมทักไปนะครับผมก็ ไม่ตอบ นะครับผม แล้วสักพักก็กลายเป็น Facebook user ก็คือจะเป็นเหมือนแบบว่าปิดเฟซไปแล้วหรือว่าบล็อกนะครับผม ก็ ผมก็ เล่นผิดคนแล้วนะครับผม ก็เลย วันต่อมาเนี่ย ผมก็รีบไปแต่เช้าเลย ไป สน.นะครับสน.เมืองสุรินทร์ตอนไปเนี่ยก็ คือตอนแรกเรากลัวเว้ยว่าแบบเฮ้ยเราไม่เคยมาสน.มันต้องทำอะไรบ้างวะตำรวจน่ากลัวไหมอะไรนะครับผมก็ความจริงก็คือไม่เลยนะครับผมก็เดินเข้าไปไปนั่งรอคิว แล้ว ตำรวจก็จะถามว่ามาทำอะไรนะครับผมแล้วก็บอกไปเลยบอกว่า ผมจะมาขอ แจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับผมเพราะว่าถ้าคุณบอกว่าลงบันทึกประจำวันเนี่ย โอกาสที่คนจะได้คืนน่ะคือ ต่ำกว่า 40 นะเอาจริงๆก็คือ คุณก็ไปบอกเขาว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับผมเขาก็จะ ให้เราเนี่ยไปแคป พวกข้อความอะไรที่เราเคยคุยกันนะครับผมแล้วก็เราก็เอาไปปริ้นนะไม่ต้องปริ้นเป็นสีก็ได้ปริ้นเป็นสีขาวดำนะครับผมก็แถวสน.ก็จะมีร้านอยู่ผมก็ไปปริ้นก็เสียประมาณสัก20 บาทอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เอามาให้พี่ตำรวจแล้วก็คุยกันเลยนะครับผมว่าแบบเรื่องมันเป็นยังไง คือตำรวจเขาไม่ได้เข้มงวดอะไรมากหรอกครับเขาก็แบบว่าคุยๆเป็นกันเองนะครับผมก็ นั่นแหละครับก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ก็หลังจากที่คุยเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เอกสารเรานะครับผมเป็นเหมือน ใบใบหนึ่งนะครับผมบอกข้อความไว้ว่าแบบ เออเนี่ย ขออายัดบัญชีอายัดก็คือการที่สมมุติว่าเราโอนเงินไปแล้วใช่ไหมครับ ก่อนที่เขาจะถอนเงินเนี่ยก่อนที่เขาจะถอนเงินเราออกอะ ก็คือ พูดง่ายๆก็คือ ปิดบัญชีไม่ให้เขาถอนออกนะครับผมไม่ให้เขาถอนเงินออกไปก่อนให้ได้นะครับผมก็คืออย่างเช่นว่า เราโอนเงินไปปุ๊บเขายังไม่ถอนอันเนี้ยเป็นสิทธิ์ที่ดีของเราเลยเป็นสิ่งที่ดีของเราเลยครับผมก็คือ เขาไม่สามารถถอนเงินได้เงินก็จะยังอยู่ในระบบ นะครับผมโอเคไหมเออ ก็ถือว่าดีไปนะครับผมก็ บอกไปเลยว่าอายัดนะครับผม ผมก็เอาเอกสารที่พี่ตำรวจให้เนี่ยไปธนาคารนะครับผม แล้วก็ไปบอกพนักงานนะครับผม โอเค ก็เขาจะทำเรื่องประมาณสัก 5 นาทีนะที่ธนาคาร แล้วก็หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็เอาเอกสารอ่ะ ผมไม่ได้อ่านว่ามันคืออะไรนะผม ก็เป็นเอกสารที่ธนาคารให้เอาไปยื่นกับตำรวจอีกที ผมก็เอาไปยื่นเสร็จปุ๊บ ก็คือหลังจากนั้นตำรวจก็ไล่กลับบ้านเลย ผมก็กลับบ้านไปนะผม วันต่อมาทักมาหาผมเลยทักมาขอคืนตังค์คิดดูดิ เฮ้ยเร็วนะจริงๆ ไม่ถึง2 วันเลยอะ แป๊บเดียวคือทักมาขอคืนตังค์นะครับผม แล้วก็หลังจากที่เขาทักมาเขาก็ทักมาบ่นนู่นบ่นนี่นะครับผมแบบว่า เฮ้ยเนี่ยคืนตังค์แล้วเมื่อไหร่จะถอนอายัด ก็คือ ไอเราก็ ไม่รู้อ่ะ มันก็รู้สึกอยากแกล้งนะแต่แบบ ก็สงสารอ่ะเออ ก็คือ เราก็ไปสน.นะครับผมไปสน.ไป ถอนแจ้งความกับถอนอายัดนะครับผมก็ ตำรวจก็ จะขอเอกสารที่ เรามีติดตัวไว้นะครับผมอย่างเช่นแบบว่า มันจะเป็นใบเหมือนแบบใบเขียนไว้ว่านายนี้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 ถูกนายนี้นี้โกงมันจะเป็นแบบใบที่ตำรวจเขาไม่ได้ใช้เอกสารแบบว่าไม่ได้เอาไปใช้ทำอะไรเขาเอาไว้ให้เราเฉยๆนะครับผมแล้วก็เอาเอกสารนั้นอ่ะเอาไปให้ ตำรวจร้อยเวรหรือไม่ก็เสมียนดูนะครับผมเสมียนเขาก็จะเดินเรื่องเองนะครับผม แล้วพอหลังจากที่ผมกลับบ้านมาเนี่ยไอ้นั่นน่ะไอ้โจรคนน่ะมันก็ทักมาถามอีกบอกว่าเมื่อไหร่จะถอนอายัดเมื่อไหร่จะถอนอายัดนะครับผมผมก็แบบรำคาญก็เลยให้เบอร์ตำรวจไปนะครับผม มันก็ไม่กล้าโทรสักทีมันบอกให้ผมโทรนะครับผม เออ ทีนี้ผมรำคาญ ผมก็เลยไปสน.อีกรอบก็เลยไป บอกว่าพี่ครับโจรเขาทักมาเร่งผมบอกว่าเมื่อไหร่จะถอนอายัด ก็คือ เสมียนเขาก็ใจเย็นเจนแบบใจเย็นมากนะผมเขาก็คุยแบบว่าเออเนี่ยมันต้องใช้เวลาทำนานหน่อยอ่ะเหมือนกับว่าคุณเนี่ยอย่างเช่นคุณเนี่ยโดนสั่งให้วิ่งไปอ่ะสัก2 กิโลแล้วอ่ะคุณวิ่งไป2 กิโลแล้วอยู่ดีๆคนมาสั่งให้เขาวิ่งกลับมาเขาจะกลับมาภายในวิเดียวเลยไหม จะกลับมาภายใน5 นาทีเลยไหมไม่ใช่ถูกไหม เออนะครับผมเรื่องอย่างนี้มันต้องใช้เวลา นะครับผมก็ปัจจุบันนี้โจรเขาก็ยังทักมาแบบทักมาเร่งผมอยู่นะผมก็ชิวๆครับผม แล้วไงอ่ะก็อยู่ดีๆมาโกงเงินเองนะครับผม แต่เขาบอกว่าเฟซเขาอ่ะมีปัญหาโอ้โห เด็กอนุบาล2ยังรู้เลยว่าโดนโกงนะครับผมนะก็ จะโชว์ทำไมจะโชว์ทำไมใช่ไหมเออจะโชว์ทำไมก็ สรุปนะครับผมก็คือเงินของเราอ่ะถ้าหายก็คือตามคืนเถอะมันเสียเวลาแค่ทำเอกสารแบบไปปริ้นเอกสารมา ให้ตำรวจดูแค่นั้นเองแต่เงินที่เราได้คืนอ่ะคือ มันคุ้มกว่านะ คุณเอา 20 บาทไปแลกกับ 6,500 ที่คุณเสียนะครับผม นี่ดีนะที่ผมอ่ะไม่คิดค่าสินไหมโจร ผมไม่คิดค่าน้ำมันที่ผมต้องไปสน. ไม่คิดค่าถ่ายเอกสารเลย ผมไม่คิดเลย ผมต้องการเงินผมคืน 6,500 แบบเป๊ะๆนะครับผม ผมไม่คิดก็บุญแล้วนะครับผม และนี่ก็คือเรื่องราวนะครับผม คนที่โดนโกงก็คือ หลังจากดูคลิปนี้ก็คือต้องรีบไปเลยนะครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะได้ของของตัวเองคืนนะครับผม ก็ขอบคุณครับ